สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามา cast Splinter Cell Blacklist ด่าน Hacker Den นะครับ ผ่านแบบว่าไม่ต้องฆ่าใครเลยนะครับ รู้สึกว่าผ่านแบบฆ่าคนจะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ เลเซอร์ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ คอยกะจังหวะ แต่ว่าตรงช่วงนี้ ไวนิดนึงครับ จังหวะนี้ เป็นจังหวะที่ศัตรูคุยกันอยู่นะครับ เราต้องคอยสังเกตให้ดีครับ เดี๋ยวสักพัก ไอตัวนี้มันจะไปคุยกับอีกตัวหนึ่งตรงกลางนะครับ นี่ก็จะเป็น จังหวะที่เราจะเข้าไปแฮ็ก ผมเริ่มที่จุด C ก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเข้าง่ายนะครับ เข้าง่ายออกง่าย
Starting the hack now, Grim.
จังหวะนี้มันคุยกันอยู่นะครับ เราก็แฮ็กไปชิวๆครับ
The first data tap is active. Two more and you can get out of there.
ตรงนี้ ใช้เวลาให้น้อยที่สุดครับ ส่วนตรงนี้รอจังหวะเลเซอร์ขึ้นนะครับ ธรรมดาครับ ระวังอย่าโดนเลเซอร์ชุดนี้นะครับ
All right, Grim. I'm accessing their systems.
เดี๋ยวเราแฮ็กจุด A นะครับ ก็จะเหลือจุด B อยู่จุดสุดท้ายนะครับ
Second data tap is online.
เราจะไปโดยย้อนกลับทางเก่านะครับ
Get the last
ตรงนี้นะครับ เรารอขึ้นบันไดเลยครับ จะมีเลเซอร์อยู่กะจังหวะเอาเลยครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ชิวๆครับ เริ่มเล่นแรกๆ กว่าผมจะได้ขนาดนี้ผมก็ลองโดนมาหมดแล้วครับ จุดนี้นะครับไต่ท่อขึ้นนะครับ แล้วเราจะคอยสลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระวังนะครับ อย่าเข้าไปตรงแสงกล้องนะครับ เราจะมาแฮกจุดสุดท้ายแล้วนะครับ จุด B ครับ
Grim, I'm hacking into the servers in the control room.
All the data taps are showing go, and the feeds are online. Get to the extraction point and don't let them see you or we lose all the data.
พอแฮกเสร็จเราก็กลับทางเดิมเลยครับ
Understood.
ระวังกับระเบิดนิดนึงนะครับ โอเคครับ พอเราถึงจุดนี้จุดพื้นที่เราก็
Go for extraction.
ผ่านแล้วนะครับ เป็นไงครับ
I have visual confirmation.
ไม่ยากเลยใช่ไหม ครับ
Get you out of there.
อันนี้ก็จะเป็น point นะครับ หลังจากที่เราผ่านแบบโกด 100% ก็ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับ ผลงานชิ้นต่อไปของผมด้วยนะครับ ชมรมคนนอนดึกนะครับ ไม่ถึง 6 นาทีนะครับ ชิวมาก เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
Wire transfer received.